สวัสดีครับ เราอยู่ในตลาดมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในตลาดกันนะครับ ว่าการมีตลาดในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชดีหรือไม่อย่างไรนะครับ
เราไปกันเลย
ดีค่ะหาซื้อของกินได้ง่าย แล้วก็ได้เดินเล่นด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เหงาในการเดินเลือกซื้อสินค้าค่ะ มีสินค้าหลายอย่างมาก เช่นเสื้อผ้าของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าดีครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีตลาดในมหาวิทยาลัยเนี่ยเด็กนักศึกษาเนี่ยสามารถได้มาตลาดได้สะดวก แล้วก็ ไม่ต้องไปถึงตลาดท่าเรียนครับเพราะว่ามีอยู่ในมอแล้วครับ
ก็สำหรับพี่คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าในตลาดนัดในมอสามารถให้เด็กนักศึกษา มาเที่ยวในตลาดมาหาของกินสำหรับใครที่เรียนเสร็จก็เข้ามาชมในตลาดได้ เพราะว่าในตลาดของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่แต่ของกิน มันมีแบบวาดรูปมีนักร้อง มีเด็กๆนักศึกษาที่สามารถเข้ามาหาเงินเข้ามาแบบขายของในตลาดได้ด้วย สามารถให้น้องหาประสบการณ์ในนี้ได้ด้วย
ของเฉาก๊วยจากของเรานั้นอยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับเนื้อเฉาก๊วยจะเหนียวนุ่มอร่อย ถ้าเป็นน้ำหวานหรือของหวานธรรมดานะครับ เราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉา
ดีค่ะเพราะว่าพี่ที่ว่าแบบเลิกเรียนแล้วจะได้มาหา มันจะได้สะดวกสบายไม่ต้องไปไกลด้วย
เออดีค่ะ เพราะว่าจะได้ ให้นักศึกษาแล้วก็คนภายนอกได้เข้ามาแบบค้าขายแล้วก็ได้เดินมีของให้เลือกเยอะด้วย
ก็ดีนะครับ มันทำให้แบบ นักศึกษาสามารถหาของกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวก
ดีค่ะ เพราะว่าสะดวกไม่ต้องเดินทางไปซื้อของไกลค่ะ
ดีนะคะคิดว่าเพราะว่าจะได้มีคนเข้ามาชมในราชภัฏด้วย แล้วก็มาชมอาหารต่างๆค่ะ แล้วก็มีดนตรีสดให้ด้วย ค่ะทำให้เพลิดเพลิน relax ได้ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ แบบคนเยอะมากเลย ก่อนหน้านี้ไปขายอีกที่นึงก็คนก็ไม่เท่านี้เลยคนเยอะมาก ชอบมากเลยค่ะ
ส่วนตัวนะครับก็คิดว่าดีนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยก็นักศึกษาก็ได้ มาหาอะไรรับประทานอาหารเย็นก็ในนี้นะครับ ไม่ต้องออกไปหาอะไรกินข้างนอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พ่อค้าแม่ขายก็ได้รายได้เสริมด้วยครับ อย่างเช่นนี้ก็มีชาฟืนนะครับ หนูก็เลยแนะนำให้คุณน้าหนูมาขายครับ
ก็คิดว่าดีนะคะ สะดวกสบายดีแล้วก็มีของให้เลือกซื้อเยอะ
คิดว่าดีครับเพราะคิดว่าได้มีตัวเลือกสินค้ามากมายให้เด็กในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลือกมากขึ้น
คิดว่าการที่มีตลาดในราชภัฏนะครับดีมากเพราะว่านักศึกษาที่อยู่ในหอในหรือว่า คนที่มาจากบ้านนะครับ ก็จะได้มาเดิน แล้วก็สร้างรายได้แก่นักศึกษาในมอด้วยครับ